มาอีกสักครั้งนะครับ ขอ whitelist ของ Cocos หน่อยเนาะอันนี้ก็คือ top สองร้อย referral กับอีก สามร้อย random นะครับ ถ้าถ้าไงก็ช่วย referral ผมก็จะดีมากนะ เผื่อผมจะได้ไอ้สองร้อย referral นะครับผมชนะนะ ไม่รู้ว่าไอ้รอบแรกครั้งก่อนเนี่ยมันได้กันเท่าไหร่นะไอ้พวกที่ได้ชนะ สองร้อย เนี่ย แต่เนี่ยขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขอ referral ให้ผมได้ Cocos นี้สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผมก็อาจจะไปสุ่มอีกสามร้อยแข่งกับพวกคุณแหละนะครับผม
ไมโครโฟนจะพูด ง่ายๆค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะน้องหอม โอเคครับ อ่ะ เริ่มทำกันได้เลยนะ Cocos ก็เหมือนกับไอ้ที่อ่ากาล่าวันก่อนนะครับ ที่จะมีสิทธิ์เหมือนกับกาล่าเขาใช้ลักษณะของกาล่านั่นแหละ อ่ะ เริ่มทำครับ follow นะครับ อันนี้ก็เราก็ดูก่อนว่าเราไอ้ทวิตเตอร์เรา connect กับอะไรเนาะ อันเนี้ย อ่า นะครับผมก็ follow ไป
ฟ้าขอ
ครับก็แชร์นะครับ Twitter retweet อันนี้ก็ไม่ยากนะเหมือนเดิมแหละมั้งนะครับ continue ถ้าได้สักอันเนาะ ขอบพระคุณนะครับผมทุกคนมาขอนี่ขอเลยละขอเลยอยากได้จริงๆ <laughs> ต้องขอนะ กดอันนี้ก็คือกดไว้แล้วเนาะเนี่ยกดไว้แล้วล่ะนะครับ continue จริงๆก็กดได้หมดแล้วนะครับเนี่ย เข้าร่วมอ๋ออันนี้เป็นของของโครงการคนอื่นนะ กด verify นะครับนี่โอเค มา จอยก่อนจอยก่อน ก็จอยนะ จอยกลุ่มนะครับเหมือนเดิม อ่ะเปิดภาพอันนี้เรา follow นะครับ กด บี พี กระเป๋าเรานะครับ โอเค แค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับผม โอเค ยังไงขอด้วยนะทุกคน ได้โปรด ได้โปรดนะครับ อันนี้ทิ้งไว้ที่นี่ก่อนนะครับ อ่ะอยู่ใน TonnamGG แล้วก็อยู่ใน AirDrop นะครับผม Cocos แล้วก็อีกอันหนึ่งทิ้งไว้สองอันนะ AirDrop โอเค ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณขอบคุณถ้าได้นะจะขอบคุณมากเลยนะครับผม มา ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม